สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่น้องชาวยโสธรหรือว่าอำเภอเลิงนกทาค่ะมื้อนี้ดีใจหลายนะคะได้ใบหนึ่ง6 ล้านก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะคะ
ขอน้ำเนี่ย
ใบหนึ่ง
เอาโตขอน้ำเนี่ย
ใบหนึ่งก็ถือว่าดีแล้วนะคะ งวดหน้านะคะกับไผวันถือหรือว่า นั่งตอนนี้นะคะ สงสัยอำเภอเลิงคือสิมา24 ล้านหรือว่า30 ล้านต่อไปเศรษฐีคนต่อไปค่ะขอให้มันหมานสุขทุกคนเด้อเลขตัวนี้ได้จากปูค่ะ สองตัวได้อีกนะคะ2,100ค่ะ75 79ค่ะเลขล่างค่ะได้2,100จากปูอย่างเดียวค่ะ ซื้อขึ้นซื้อลง พอจะลงท้าย75เอาเบิด เลยมาได้ยังสี่ค่ะ
ดูชัดๆครับ
ดูชัดๆค่ะ นี่ซื้อทั้งหลังเลย เป็นซื้อเรียบร้อย
ปูนี่ เพิ่งขึ้นศาลเดือนก่อนเนาะครับเนาะ
23 23 กรกฎาคมเนาะ เออ23กรกฎาคมแล้วก็
ครับ
วันที่1สิงหา
งวดแรกก็ถือไปแล้วเนาะครับเนาะ
ถือไปแล้วสามตัวตรง
สามตัวตรงได้ตอนนั้นได้เท่าไหร่ครับ
ๆเอ้ย261เห็นไหม
เออประมาณนั่นแหละ
261
ตอนนั้นได้เท่าไหร่ครับงวดแรกครับ
370,000
โอ้370,000
7,500 บาท ค่ะตอนนี้เกือบ400,000
มางวดนี้ก็เลยได้รางวัลที่หนึ่งครับพี่น้องครับ
จ้ะ เลขหาเลข75แสดงว่าเพิ่นเหยียบไว้คือเก่างวดเมื่อกี้นี่น่ะบ่ชัดนะเมื่อกี้นี่
ครับ เมื่อกี้ก็ยังเจ็ดหาเนาะเมื่อกี้นี่เจ็ดหามาเที่ยวนี่มาเจ็ดหาเก่าครับ
เออบอกปู่เลยว่าเหยียบไว้เด้อปู่เด้อมันบ่ชัดว่าซั่น บอกเพิ่น ว่าลูกมันปึกมันหนานะ เลยบอกเพิ่นเหยียบไว้ บ่ได้ขอเพิ่นเด้บ่ได้ขอบ่ได้บนบานนะ บ่ได้บนบ่ได้บานปู่ บ่ได้อิหยังให้เพิ่น บ่ได้บนบานมีแต่ขอเพิ่นว่า ให้ลูกเบิดหนี้เบิดสิน เออใส่หนี้ใส่สินสร้างเรือนสร้างซ่านให้แล้วมีเงินส่งลูกเรียนหนังสือเพราะว่าลูก
นี่ครับ บ้านครับบ้าน
ใส่ ลูกเป็นหมอลูกเรียนหมอ
นี่เฮาอยู่
ค่ะ
อยู่บ้านศรีน้ำพรครับอำเภอเลิงครับ จังหวัดยโสธรครับ รางวัลที่หนึ่งครับงวดนี้ครับ วันที่1เดือนกันยายน ครับ เดี๋ยวจะชัดครับ
ชัดชัด
โอเคครับ ติดตามทั้งแฟนเพจครับ แฟน ช่องอันอภิรักษ์ซาวแชนแนลครับ ของไอ้ เพิ่นก็เป็นหมอลำครับหมอลำจินตหราสองครับ เขาเอิ้นจินตหราเหมือนขั้นเทพ
สองใบก็สิได้12 ล้าน
อันนี้พอดีได้ใบเดียว
มีใบเดียวมีใบเดียว
โอ้ยใบเดียวก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ
ค่ะถือว่าสุดยอดอุ้ยตั้งแต่ถือเลขล่าง
เออถึกใต้ดินก็ยัง
เออ2,100ยัง
คักแล้วรู้รางวัลที่หนึ่งเนี่ยว่าสุดยอดเลยครับ
ถือว่า ถือเลขล่าง2,100ยังดีใจแล้วแม่นบ่ หนูได้700นวัดได้1,400 เลขใต้ดินเด้ ใต้ดินนี่75นะเพราะว่ามัก75บอกปู่นี่เหยียบไว้เลย75นี่ บอกว่าลงท้าย75คือบอกปู่เหยียบไว้ มาเด้อมาเด้อบ้านเพิ่นสิกินเบียร์มามา
ครับ
มามามาไปกินเบียร์
โอเคครับเดี๋ยวจังไดเดี๋ยวติดตาม
อ่า
ทางไลฟ์สดครับ นี่เดี๋ยวผมจะลงให้เบิ้ง
เลข เงินใต้ดินน่ะเงินใต้ดินกินให้หมดเลย
แล้วก็ เงินใต้ดินกินเบิดเลยครับ
กินให้หมดเลย
เมื่อนี้ใต้ดินได้เท่าไหร่ก็ครับ
ได้140,000กว่า
140,000ครับ
140,000กว่า
เพิ่นว่ากินนี่เบิดเลยครับมากกินเพิ่นว่า
กินเลย เลี้ยงมือเดียว
<laughs> มือเดียวอยู่บ่เบิด
เลี้ยงมือเดียวได้ เอ้ยบ่เลี้ยงซื้อเลี้ยงไปนี่
ครับ
เลี้ยงไปนี่
เลี้ยงตาม ไอ้นี่แหละครับบ่นี่หรอกครับเพื่อน
เออเลี้ยงไปนี่แหละ
ฝูงญาติพี่น้องเฮาครับ
เลี้ ยงนี่ละว่ามันติดเลี้ยงอันนี้ดอก
เดี๋ยวมาเลี้ยงสิล่ำให้ฟังครับ <laughs> ล่ำถวายปูเนี่ยเพิ่นว่า เดี๋ยวสิล่ำจินตหราให้ถวายปูมาเลี้ยง <laughs>
บ่ได้ขออันนี้เพิ่นบ่ได้บนได้บานหยังดอกขอเพิ่นซื่อ ขอเพิ่น โอ้ยจังมัน เอ้าตอนนี้ก็ดีใจแล้วแหละ ถือว่าสุดยอดเด้อสุดยอดเลย สุดยอดเลย
นี่แหละครับ ฝาก ถ้าติดตามหวยก็ติดตามทั้งแฟนเพจได้ครับเดี๋ยวผมจะมาไทยให้เบิ่ง ก่อนงวดหน้าครับ สิมาขอเลขเพื่อนครับ
แต่มานี่บ่ ออกเลขเพิ่นเยอะออกเลขเพิ่นตลอด27นั่นก็ออก
บ่เชื่อก็ต้องเชื่อครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงครับ
เลขลาว อีหลีบอกว่า มีอีหลี
ครับ มีผลเกี่ยวเนื่องกับศาล หลักเมืองหลักบ้านพร้อมครับเด้อหุ่นอยู่กลางบ้านครับ
แม่น
เที่ยวก้อนนี่เพิ่นไปตั้งไปถวายพุ่นครับพูนอยู่ไกลๆครับ
รักบ้าน นี่การรักบ้าน การรักบ้านนี่ก็ดีก็ขอเพิ่นกัน
ครับ เพิ่นก็มาหนุนกันนี่แหละครับ
จ้าเพิ่นหนุนกัน อยู่ใกล้ๆกัน
ครับ โอเคครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว ไอ้ ติดตามทั้งแฟนเพจครับ
ค่ะติดตามแฟนเพจอมรัตน์
ครับ
Channel
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ฟังหมอลำพร้อมครับหมอลำจินตหราสองครับเขาเอิ้นครับ งวดก้อนนี่แม่พญาถือครับแม่ใหญ่นาลีครับ
เรียนนั่นนี่
แม่
ม่วนม่วนนำกันเด้อน้องหลาเด้อ เรียกตนอีแม่เฮา ผู้ใดเมื่อก่อนละผู้นั้นอยากสุบบักมี ผู้ใดอยู่นี่ขอเสียงแน่แล้ว ละสายละมอยยืนคอยอาย ตั้งแต่เช้าจนสาย ยืนรออายอยู่เรียม คืออน สายน้ำสั่นสะเทือน เหมือนน้ำตาอีน้องมันไหลล้นอายบ่ มา จนน้ำตาน้องแก้มแนมดูทางบ่เห็นง่าย เบิดอะไร ใจท้อท้อ ยอมมือขึ้น เช็ดน้ำตา นะ แฟนแฟน คนงาม เดี๋ยวจัดให้นะคะสาวน้ำพองห้องไห้ เอาเจบเจ็บเจ็บเจ็บ เขื่อนลำเปล่าผู้เบาหลัดไม่มาเจอน้องนี่ยังละเมอไม่มีเงาอายเห็น ล่องลอยแล้วหัวใจน้องขาดกระเด็นใส่น้ำสาดแสงตะเวนยืนละเด่นอย่าใจนอนร้อนสวง หนุ่มเมืองน้ำดำไอ้ทำให้ช้ำดวงแดไอ้นัดใครไม่แค่สมัยเปลี่ยนมาเดินควงอกหักแล้วหัวใจอกหักทั้งดวงน้ำตาสาวนั้นรวงไอ้ไม่ห่วงสาวเกินลำเปล่าไอ้ไม่ห่วงสาวเกินลำเปล่า ลมซาคนลายใจ แน่พี่จ๋าสาวลำบาวที่ปองเดียวให้มาที่ใครมาส่งกันเลยลวงฟังความไอ้เบาเลยเสามาเจอเปิดทะเลอยู่กันคนเดียวสายตาเหลียวอาจารย์บ่มาหาน้องขาดกอนละขาดกองแนวได้ขาดกอนละขาดกองแนวได้หรือความใจไอ้ก็จะเลยหนุ่มเนื้อหรือบ่าวเมืองเลยน้องก็ไม่เคยสายตาสแลนฮักเดียวนั่นก็คืออายฮักเกือบตายเมื่อรอกันคุณแต่เช้ายันบ่ายเสียสูนหรือว่าบุญของเอาบ่มีหรือว่าบุญของเอาบ่มี เธอ แน่ พี่จ๋าสาวลำบากพี่ฟังได้วันนี้ใครมาส่งกันเลยลวงฟังความไอ้เบาเลยเสามาเจอเปิดตะเลออยู่กันคนเดียวสายตาเหลียวอาจารย์บ่มาหาน้องขาดกองละขาดกองแนวได้ขาดกองละขาดกองแนวได้หรือแนวใจไอ้บ่เฉลยหนุ่มเนื้อหรือบ่าวเมืองเลยน้องก็ไม่เคยสายตาสแลนหักเดียวนั่นก็คืออายหักจะตายเมื่อรอกันบุญแต่เช้ายันบ่ายเสร็จบุญหรือว่าบุญของเอาบ่มีหรือว่าบุญของเอาบ่มีเรือแห่งพี่บางดีบางห่วงเลือกแห่งพี่บางดีบางห่วงฟังความไอ้เบาเลยเสาบ่สนหักกับตนเขาโคกลังไอ้ก็ยังโทรหาบ่มีบางเว้นทางก็เส้นบันไดจุดเก่าโทษตะแลงเสาไอ้โตเขามันมาใจอลาคนพี่ไปใส่ใจอลาคนพี่ไปใส่น้ำตานั่งรินอยู่ลำบ่าวอายอยู่ลำลำบ่าวอาย เอาก่อนจะฟังเตาง่อย เตยล่าหนาวเฟสสกอนเดอร์จานเด้อจัดให้ตามคำขอนะคะเอาสิเตยเตย